3,500ทุกคน สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องชิบะพารวยนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่เรามาอยู่ เกมสายการบินนะครับวันนี้เราจะไปบินไงครับไปครับทุกคนเราไปบินกันเลยครับดูครับว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับไปไปไป อ้าวมาครับวันนี้อยู่ที่ทุน1,000ครับเอาไปคูณที่40เลยทุกคน ไปดูกัน บวกจะลบ วายมาก่อนแล้วครับมา วายมาแล้ว อ่ะตั๋วเครื่องบินมาอีกหนึ่ง คูณ3ไปครับรออะไรแล้วครับ วายมาอีกแล้ว เอาไป ตั๋วเครื่องบินมา โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ๊ะ เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้คำแนะนำนะครับ มา มะพร้าวไปไหน วายมาแล้ว โอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โหอีกนิดครับ ไปมาแล้วไปมาข้างบน โอ้โห24คูณ2 48อ่ะ วายมาครับ วายต่อครับ เอยกแถบ วายอีกนิดคูณ4แล้วทุกคน คูณ5แล้ว โอ้โหคูณ5ไปครับ รออะไรล่ะครับ ไปครับ หมุนฟรีสัก10 ครั้งเดียวไป ดูมาไม่มาเครื่องบินมาว่ะ โอ้ยเสียดายแท้ มะพร้าวมาแล้วทุกคน การบินมา โอ้โหการบินจบที่มะพร้าวนี่นะครัว สามาดีๆการบิน โมงนี้วายมันต้องมาแล้วทุกคน เจมา เจเตอร์ไม่มา เอ้ยไม่ใช่ไอ้วายไม่มา การบินมา ดาวไหมครับ ใครมีเกมดีแนะนำได้นะครับ โอ้โหไม่มีว่ะเครื่องบินก็ไม่ได้ว่ะ ไอ้ วายมาแล้วครับ เคต่อ โอ้โห80เอง50มา ไม่มีว่ะ มา โอ้โห ไม่คูณเข้าไปวะ อ่ะการบินมา โอ้อันนิ่งเลย อ่ะการบินมา โอ้โห อ้าว เอมา โอ้เอแถว3ไม่มา มาแล้วคูณ3คูณ4ขอ10เลยลูก โอ้โหคูณ4เอง10มาไหม10มาแค่นั้นเอง การบินมา บินมา ขออีกหนึ่งเถอะลูกเอ้ย โอ้มันก็ไม่มาให้เนาะ มา เข้าไหม โอ้โหได้แค่นี้เองอ่ะได้แค่นี้เองอ่ะ โอเคไหม อ่ะการบินมาคูณ3แล้ว อ่ะ โอ้โห โอ้มันนิ่งๆไงไม่รู้ว่าเปลี่ยนสเต็ปดีกว่าไป คน วายมาเฉยเอมาด้วยเอา อ่ะ20มาเฉยวะ อ่ะการบินไหม โอ้โหไม่มาเลยวะ เมื่อไหร่จะได้บินเนี่ย ต่อมาแล้วใบหนึ่งมา ลูกมาอีกใบหนึ่งมา วิ่วายมาทำไมเนาะ มะพร้าวมาแล้วทุกคน บินให้ได้มา บินมาแล้วอ่ะคูณ3อ่ะคูณ4โอ้โห อะไรวะ อ่ะ10มา ตั๋วเครื่องบินมา อ้าวตั๋วบินมาดิครับมา เอามา ได้ครับได้ตั๋วบินมา ได้8ก็ยังดีถือว่าได้นะทุกคนนะ มะพร้าวมา โอ้โหคูณ2เข้าไปเอง ไปมา โอ้โหตะกี้ไม่หยุดวะ อีกนิดเดียวเอง โอ้โหภาพผู้หญิงก็ไม่มาทุกคน ควายมาแล้วทุกคนหมวกหยุดครับ อายไหมหยุดไหมเอาหมวกหยุด3อะทุกคน โอ้โห ไม่ลงมาวะข้างล่าง สายการบินมาไหม มันคงไม่มาในซ้อนในหรอกดูแล้ว ว่านะ เอาวายมาทุกคน อ่ะหมวกได้อยู่ อ่ะการบินมา เอ้าการบินมาซ้อนมา เอ้ายังไงล่ะครับ การบินมาซ้อนเอ้าได้เพิ่มเลยครับรอเลยละครับ โอ้โห คูณ9ไปครับ หวานนะครับรอบนี้ มะพร้าวมา ต้องเสียดาย โอ้โห5แล้วเหลือ5เอาอะไรอ่ะเหลือ4เอาวายมาครับ วายไปต่อครับคูณ10อยู่นะลูก อ่ะ11แล้วลูก12ไปครับทุกคน เอ้า13ไปยาวไปนะครับรออะไรล่ะครับ คูณ13 3,500ทุกคน ไปครับ ได้อีกอ่ะ14 15เอา15คูณ100เอา1,600ครับทุกคนเอา เอา โอ้โหเสียดายจริงๆเหลือรอบเดียว โอ้โห เอาเลยครับ ไปดิครับแยกย้ายครับคูณ 1,000 ได้มา 7,800 ได้กำไร 6,800 ครับทุกคนกำไรอยู่ 6,800 เอาอะไรมากมายครับไปครับแยกย้ายครับสวัสดีครับไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับไปครับไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดี บาย